สวัสดีครับ ในวิดีโอของสัปดาห์นี้อัลเบิร์ตจะมาพูดถึง ห้า อย่างที่ผมเชื่อว่าเป็นการเรียนรู้ใหม่ๆในการเตรียม แล้วก็ในการวิ่งมาราธอนที่ผมว่าจะเป็นความรู้ที่ดีเป็นความรู้ใหม่สำหรับคุณ แต่แป๊บหนึ่งนะผมจะขอขอบคุณทีม Junnrun ที่ส่งเสื้อนี้ให้ผม ให้ลองให้ลองไปวิ่งมันสวยมากๆของ Junnrun จากกรุงเทพ ถ้าไม่เคยดูวิดีโอที่อัลเบิร์ตเคยถ่ายกับ Junnrun เป็นวิดีโอแรกๆที่อัลเบิร์ตเคยถ่ายแล้วก็ถ้าคุณอยากจะไปดูคลิปนี้นะคลิปที่ผมเคยถ่ายกับ Junnrun นะผมจะวางลิงก์อยู่ตรงนี้ เมื่อกี้ผมกำลังจะเตรียม จักรยานทุกอย่างแล้วก็ เตรียมอุปกรณ์ไปปั่นจักรยานพรุ่งนี้ตอนเช้า แล้วก็พรุ่งนี้จะเป็น double session day ก็คือตอนเช้าจะไปปั่นจักรยานแล้วก็ตอนเย็นจะไปวิ่งเบาๆเบาๆตอนเช้าตอนเย็นนะเหตุผลหนึ่งนะที่อัลเบิร์ตอยากจะทำคลิปนี้นะเป็นเพราะว่าตอนแรกๆอัลเบิร์ตบอกบอกทุกคนว่าอัลเบิร์ตไม่มีเป้าหมายเวลาในการวิ่งมาราธอนอัลเบิร์ตอยากจะไปสนุกแล้วก็อยากจะไปรับบรรยากาศมาราธอนแรกเพราะเป็นมาราธอนแรกมันมีครั้งเดียวแต่จริงๆแล้วอยู่ในใจมันก็มีเวลาที่อยากจะวิ่งนะผมอยากจะวิ่งสักสามชั่วโมงสิบห้าถึงสามชั่วโมงระหว่างนั้นเพราะฉะนั้นนะผิดหวังไหม ก็อยู่ในใจก็ผิดหวังนิดนึงนะที่ตอนสุดท้ายอัลเบิร์ตปังหมดเลยเพราะฉะนั้นนะผมคิดอยู่ มีอะไรที่อัลเบิร์ตในการซ้อมทำดีกว่านี้ได้ไหมและมีห้าอย่างที่ผมจะมาบอกคุณวันนี้เช้าเวลาอัลเบิร์ตจะไปวิ่งหรือว่าจะไปปั่นจักรยานมันพรุ่งนี้ผมจะเตรียมอาหารเช้าจะกินขนมปังธรรมดาครับ ช็อกโกแลต ก็พรุ่งนี้จะเอาเป็นตัวนี้ แล้วก็อยู่ข้างในจะใช้ตัวนี้เป็นเป็น powder ที่จะผสมน้ำ แล้วก็เป็นแบรนด์นี้ที่ชื่อ Bix เป็นสปอนเซอร์ของทีม Jets แล้วก็มันจะมีคาร์โบไฮเดรตแล้วก็อิเล็กโทรไลต์มันมีทั้งสองอย่าง แล้วก็สำหรับบางวันที่อยากจะกินแค่อิเล็กโทรไลต์เขาจะใส่อันนี้อยู่ในน้ำถ้ามีใครที่อยากจะลองแบรนด์นี้นะผมแนะนำมากๆแล้วก็ถ้าใช้ลิงก์เจ็ดยี่สิบจะได้ลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าซื้อ Product ของแบรนด์ที่ชื่อ Bix นะครับผมโอเคเอาไปจะไปนอนแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้า บ๊ายบาย โอเคเรามาคุยกันเรื่องนี้นะเรื่องแรกที่อัลเบิร์ตรู้สึกว่าวันที่จะพัฒนาในครั้งถัดไปก็คือการที่จะวิ่ง long run ที่ยาวกว่านี้ที่เกือบจะ เวลาเท่าที่ผม plan ที่จะวิ่งมาราธอนอัลเบิร์ตวิ่ง long run เยอะนะวิ่งเยอะอยู่พอสมควรแล้วก็วิ่งยี่สิบห้าโลยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสามน่าจะยาวสุดสามสิบสามกิโลที่ที่ผมว่าโอเคอยู่นะ ได้ฝึกการกินได้ฝึกทุกอย่าง pacing อ่าไม่ใช่แค่วิ่งยาวแล้วก็วิ่ง easy มันก็มี pace มาราธอนด้วย ก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ทำดี แต่สิ่งที่พัฒนาได้ก็คือ ถ้าอัลเบิร์ต long run ที่อัลเบิร์ตวิ่งยาวที่สุดก็คือ สอง ชั่วโมง สามสิบห้า นาที แล้วถ้าอัลเบิร์ต plan ที่จะวิ่งมาราธอน สาม ชั่วโมง สาม ชั่วโมง สิบห้า ผมว่าควรที่จะวิ่งวันหนึ่ง สาม ชั่วโมงหรือ สาม ชั่วโมง สิบห้า ไม่ว่าจะเป็น pace easy หรือว่าสลับกันเดินแล้วแต่ให้มันอยู่แบบ time on feet สาม ชั่วโมงกว่าๆดีกว่า รู้สึกว่าในวันที่อัลเบิร์ตวิ่งมาราธอนรู้สึกว่าไปถึง สอง ชั่วโมง สี่สิบห้า แล้วก็ขามันไปแล้ว มาราธอนตัดไปนะ ถ้าสมมุติเราไปอยากจะวิ่ง สาม ชั่วโมง ก็จะไป long run สาม ชั่วโมงให้ได้ แต่ถ้าคุณ plan ที่จะวิ่งมาราธอน สี่ ชั่วโมง ห้า ชั่วโมง ควรที่จะไปวิ่ง long run ยาวขนาดนั้นไหม ผมว่ามันไม่จำเป็นหรอก ยาวสุดผมว่าควรที่จะวิ่งไม่เกิน สาม ชั่วโมง สำหรับทุกคนนะที่สัปดาห์ที่แล้วไปวิ่งที่บางแสน สี่สิบสอง กิโลนะ ก็ฝากคอมเมนต์ดูด้านล่างเป็นยังไงบ้าง ผมรู้ว่าหลายคนที่ดูช่องช่องว่า Fox ไปแข่งที่บางแสน เพราะฉะนั้นบอกผมด้วยมาสัปดาห์ที่แล้วเป็นยังไงบ้าง ได้เวลาที่เท่าไหร่ แล้วก็มีประสบการณ์เป็นยังไงบ้าง ฝากบอกผมด้วยนะ ผมน่าสนใจเหมือนกัน สิ่งที่สองนะที่ผมจะแนะนำนะที่ผมได้เรียนรู้นะในการวิ่งมาราธอนก็คือมันจะเกี่ยวกับอาหารกับเจลที่กินในระหว่างวิ่ง ผมว่าที่ผมฝึกนะโอเคอยู่ ทั้งหมดกินชั่วโมงละ หกสิบ แกรม ซึ่งเป็น หนึ่ง เจลทุก สามสิบ นาที บางคนคิดว่ามันเยอะเกิน แต่ผมว่า มันกำลังดี แล้ว ถ้าจะวิ่งมาราธอนอีกในอนาคต ผมจะทำให้ร่างกายมันชินกับการกินมากกว่านี้ ประมาณทุก ยี่สิบ นาที ผมลองแล้วในช่วงที่ผมเตรียมมาราธอนผมลองแล้วที่จะกินเจลทุก ยี่สิบ นาที แต่ว่าอ้วกไปเลย ร่างกายยังไม่ชิน เพราะฉะนั้นควรที่จะฝึกไปเรื่อยๆ จนถึงร่างกายจะ รับได้คาร์โบไฮเดรตเยอะขนาดนั้น แต่นอกจากนั้นทุกอย่างโอเค เจลหนึ่งทุก สามสิบ นาที แล้วก็กินอิเล็กโทรไลต์ทุกชั่วโมงหนึ่งเป็นแคปซูล มีปั่นจักรยานเรียบร้อย เจ็ดสิบห้า นาที วันนี้ไม่ไม่นานมาก แล้วก็ตอนเย็นก็จะไปวิ่งต่อ โอเคมันที่เราตามประจำก่อนที่จะไปวิ่ง สิ่งที่จะใช้วันนี้ก็คือกางเกงวิ่งธรรมดา เสื้อที่ เขาส่งให้ผม ลองดู แล้วก็อันนี้สำหรับวัดส่องหัวใจ ถุงเท้าสั้นๆของ Personal Best เข็มขัดของ Salomon หมวกของ Bix หมวกนี้ใส่สบายมาก แล้วก็แว่นตาของ Oakley โอเค แล้วก็สิ่งที่ต่อไปนะที่อัลเบิร์ตรู้สึกว่าอัลเบิร์ตทำถูกต้องในการวิ่งมาราธอนนะ ในการเตรียมก็คือการที่จะใช้รองเท้าที่เหมาะสมกับตัวเอง แล้วก็รองเท้าที่มันใช้สบายตลอดทาง แล้วก็ลองรองเท้าก่อนที่จะไปวิ่งมาราธอนจริงๆอัลเบิร์ตวิ่งประมาณ แปดสิบ กว่ากิโลกับรองเท้าคู่นี้ก่อนที่จะไปแข่ง แล้วก็วิ่งอยู่ใน pace มาราธอนวิ่งระยะยาว วิ่งทุกอย่างให้แบบรองเท้ามันรู้สึกสบายกับเท้าหลังจากอัลเบิร์ตวิ่งมาราธอนที่บิลบาอัลเบิร์ตคุยกับเพื่อนคนหนึ่งที่เขาวิ่ง ห้า ชั่วโมง วิ่งมาราธอน ห้า ชั่วโมง จบ sub ห้า ชั่วโมง ผมก็ถามเขาว่าทำไมคุณไม่ใส่รองเท้าที่มันมีคาร์บอนที่มันแบบเนี้ยเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วใน pace ที่จะวิ่งมาราธอน ห้า ชั่วโมงนะ การที่จะใช้คาร์บอนจะช่วยได้ แต่เขาเน้นความสบายความนุ่มมากกว่าความเด้ง เพราะว่า ในทุก pace นะถ้าเรามีรองเท้าคาร์บอนมันจะช่วยวิ่งเร็วขึ้นไหมมันก็ได้อยู่นิดนึงแล้วแต่ pace ถ้ายิ่งจะวิ่งเร็วหรือยิ่งรองเท้ามันช่วยแต่ถ้าจะเป็นอันนี้เป็นคำแนะนำของผมสำหรับคนที่จะวิ่งมาราธอนไม่ว่าจะเป็นสี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงครึ่งห้าชั่วโมงหรือมากกว่านั้นคุณจะวิ่งนานมากนะ <laughs> แล้วก็ผมแนะนำให้ให้ใช้รองเท้าที่มันสบายที่มันนุ่มๆที่คุณรู้สึกว่าแบบ สบายเท้ามากๆไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นรองเท้าแบบนี้ที่มันแบบนิ่มๆมากๆที่ผมใช้วิ่ง long long run มันไม่มีคาร์บอนแต่มันก็วิ่งได้สบายมากเช่นกันหรือว่า ASICS Nova Blast ก็ใช้ใช้ดีหรือว่า Super Blast ก็ดีเหมือนกันไมโครโฟนมันตกไมโครโฟนมันตกไป จะวางตัวนี้ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการวิ่งมาราธอนควรที่จะตรวจสอบทุกอย่างดีๆก่อนที่เราจะไปแข่งเพราะฉะนั้นในมาราธอนถัดไปถ้าจะวิ่งอีกก็จะทำแบบนี้เช่นกัน อย่างหนึ่งที่น่าจะคุณรู้นะมาตั้งนานนะไปในปีนี้ไปในสองพันยี่สิบสี่ ผมอยากจะให้ WILDFOX ในปีแรกของ WILDFOX ถึง ห้าพัน subscribe แต่ตอนนี้ยังไม่ถึง สามพัน เลย ก็เลยเริ่มแบบ จะต้องเปลี่ยนเป้าหมายนิดนึงเพราะว่าถ้าสมมุติเราทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรจาก ห้าพัน ก็ให้ได้ สามพัน ก็ยังจะดีไปในปีนี้ แล้วก็ปีหน้าก็ตั้งเป้าหมายใหม่แต่ผมก็ดีใจมากๆที่ได้สร้าง community นิดนึงหลายคนที่ดูวิดีโอประจำผมก็ ขอบคุณมากนะครับแล้วก็ ผมก็พยายามที่จะทำสัปดาห์ละหนึ่งคลิปบางทีผมตอนนี้ช่วงนี้ผมหานักกีฬาไม่ค่อยได้ก็เลยมีคลิปของอัลเบิร์ตมาเอง ตอนนี้กำลังตื่นเต้นนะเพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกที่อัลเบิร์ตไปวิ่งข้างนอกตั้งแต่มาราธอนเลยวันแรก สัปดาห์นี้วิ่งเบาๆ jog เบาๆยี่สิบนาทีอยู่ในยิมแต่วันนี้เป็นวันแรกที่จะไปวิ่งข้างนอกที่ประเทศไทยด้วยตั้งแต่กลับมาจากสเปน แล้วก็วันนี้น่าจะวิ่งประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีเสาร์อาทิตย์นี้ปั่นจักรยานเยอะปั่นประมาณร้อยกว่ากิโล อย่างหนึ่งที่จะแนะนำทุกคนนะคนที่จะไปวิ่งมาราธอนประมาณสองสัปดาห์ก่อนที่จะไปแข่งนะไปฝึก pacing ที่คุณอยากจะวิ่งสองสัปดาห์ก่อนที่จะแข่งนะผมไปวิ่งสี่ครั้งห้ากิโลใน pace ที่อยากจะวิ่งมาราธอนพักผ่อนหนึ่งนาที แล้วก็รู้สึกว่าอันนั้นเป็นอะไรที่ทำให้ผมมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าเราสามารถที่จะวิ่งใน pace นั้นได้สบายๆแล้วก็สำหรับจิตใจของเรานะเราคิดว่าโอเคผมทำได้อยู่ถ้าเราวิ่งยี่สิบกิโลแบบนั้น ผมเป็นผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้เรามั่นใจขึ้นในตัวเองใน pace ที่เราอยากจะวิ่งมาราธอนใน feel feel นั้นเพราะว่าสองสัปดาห์ก่อนเป็น session สุดท้ายถ้าเป็นในอนาคตอย่างหนึ่งที่จะปรับนะก็คือจะเพิ่มอีกเซตหนึ่งก็คือจะตามห้าครั้ง ห้าเค ทั้งหมด ยี่สิบห้าเค แต่เป็น session ที่ดีมากๆแล้วก็ถ้าวิ่งมาราธอนอีกครั้งหนึ่งก็จะทำอีกครั้งหนึ่งแบบนั้นเพราะว่าดีมาก โอเคสรุปนิดนึงสุดท้ายวิ่ง สองรอบสนามบุงตะลัวก็คือ หกกิโลยี่สิบแปด เพสห้าศูนย์หกวิ่งสบายๆวิ่งตามหมดสามสิบสองนาทีถ้าจะวิ่งอีกรอบหนึ่งมันจะนานไปเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ แล้วก็รอบขาวันนี้ก็หนึ่งร้อยแปดสิบเป๊ะเลย
Three days later.
โอเคก่อนที่ผมจะบอกทิปสุดท้ายนะผมจะบอกอย่างหนึ่งนะวันอาทิตย์นี้วันที่สิบพฤศจิกามีงานของเดอะมอลล์โคราชโดยปกติเอาจะวิ่งยี่สิบเอ็ดกิโลทุกปีเลยแต่ปีนี้โดยความที่เพิ่งวิ่งมาราธอนแล้วก็อยากจะวิ่ง speed มากกว่านี้นิดนึงปีนี้ผมจะวิ่ง ห้าเค แล้วเสียใจนิดนึงที่ห้ากิโลไม่มีรางวัลอะไรเลยก็คือไม่ได้ว่าเอาจะชนะนะแต่ว่าถ้ามันมีรางวัลมันก็มีแรงบันดาลใจเพิ่มเติมเอาจะลองไปทำ พี บี ใหม่ไปวิ่งเร็วกว่าสิบแปดนาทีห้าสิบวิแต่โดยความที่เพิ่งวิ่งมาราธอนลองลองลองดูว่าจะได้ไหม แล้วก็ถ้ามีใครที่เจออัลเบิร์ตอยู่ในเส้นชัยหรือว่าเจอกันที่ไหนก็ได้ก็ทักทายอัลเบิร์ตได้เลยมาคุยกับผมได้เลยผมยินดีมากๆที่จะได้รู้จักกันนะครับผมทิปสุดท้ายนะของวันนี้นะที่อัลเบิร์ตได้เรียนรู้มากๆในการเตรียมมาราธอนก็คือการที่จะวิ่ง mileage เยอะในช่วง peak ๆของอัลเบิร์ตนะอัลเบิร์ตวิ่งเยอะสุดเจ็ดสิบเจ็ดกิโลโดยความที่ผมทำว่ายน้ำแล้วก็ปั่นจักรยานสิบเจ็ดกิโลผมรู้สึกว่ามันมันก็เยอะอยู่นะสำหรับคนที่วิ่งมาราธอนครั้งแรกมือใหม่แต่ในอนาคตแต่อย่างหนึ่งที่ผมจะปรับนะก็คือจะวิ่งเยอะกว่านี้น่าจะในช่วง peak ๆน่าจะวิ่งประมาณหนึ่งร้อยโลหรือว่าเก้าสิบ แต่อันนี้มันเป็นอะไรที่เราต้องค่อยๆไปถ้าจะทำครั้งแรกอะผมก็แค่กลัวอย่างหนึ่งก็คือกลัวจะเจ็บเพราะฉะนั้นผม จำกัดแค่แปดสิบกิโลเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเตรียมมาราธอนถ้าเป็นครั้งแรกก็ฟังร่างกายตัวเองถ้ารู้สึกว่าสัปดาห์ละหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบกิโลรู้สึกมันเหนื่อยมากๆแล้ว <laughs> ก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วก็ เวลาจะเตรียมมาราธอนต่อไปไม่ว่าจะเป็นปีหน้าหรือว่าตอนไหนก็ได้ก็ค่อยเพิ่ม mileage ของแต่ละสัปดาห์โอเคเพราะฉะนั้นผมหวังว่าเราจะได้เจอกันวันอาทิตย์นี้ที่ งาน เดอะมอลล์โคราชสวัสดีครับบ๊ายบาย